สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ MUT Channel กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามดูอาการของเจ้าลูกกระทิงน้อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมอาจารย์นายสัตวแพทย์ณัฐชัยสุรรุจิครับ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เพื่อการสอนด้านสัตว์เล็กครับ อย่างดูแลในเรื่องระบบของ ออร์โธปิดิกแล้วก็ ระบบประสาทครับ จากการที่ตรวจพบนะครับเบื้องต้นพบว่า บริเวณของ ด้านท้ายลำตัวครับของเจ้ากระถินนะครับมีภาวะเกิดอัมพาตขึ้นที่สองขาหลังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนำไปตรวจด้วยการเอ็กซเรย์ก็ตรวจพบว่า มีกระดูกบริเวณเอวครับบริเวณสันหลังมีการแตกหักเกิดขึ้นก็เลยต้องทำการผ่าตัดเพื่อแก้ไขครับ การผ่าตัดก็ ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ได้ความร่วมมือจากอาจารย์ที่เป็น หมอทางระบบประสาทนะครับเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดให้นะครับ การผ่าตัดก็เป็นการผ่าตัดโดยการรักษาด้วยใส่ เพลทนะครับช่วยยึดในส่วนของสันหลังนะครับ ก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็แนวทางการหายหรือว่าการดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยก็ต้องคอยดูอย่างต่อเนื่องเป็นระยะต่อไปครับแนวโน้มที่ผ่าตัดก็ แนวโน้มเป็นที่ดีนะครับผ่าตัดได้ด้วยดีแต่ว่าเรื่องของการดูแลอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ การดูแลต่อเนื่องต่อไปต่อครับ
ค่ะ หลังจากที่เจ้ากระทิงน้อยได้เข้ารับการผ่าตัด ในครั้งหน้าเราจะมาติดตามดูอาการของเจ้ากระทิงน้อยกันต่อสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีนะเจ้ากระทิงน้อย